สวัสดีครับผมไบรท์ AF9 นะครับผมก็ วันนี้ มากันเยอะมากจริงๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ตามให้กำลังใจกันถึงเดอะมอลล์บางกะปินะครับผม ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางมีโอนะครับที่ ให้โอกาสทั้ง AF ทั้ง 3 คนนะครับผมทั้งไบรท์ทั้งเนสแล้วก็พี่ไอซ์นะฮะมาร้องเพลงในวันนี้นะครับ ก็ เป็นไงบ้างฮะ ซึ้งไหมครับเมื่อกี้ น้ำตาจะไหลเลยเนาะ แม่ ก็วันนี้ก็ มีโอกาสดีๆนะครับผม คนรักแมวทั้งนั้นนะฮะมาวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากเลี้ยงแมวนะฮะมีแมวฟรีนะครับทางนู้นผมเชื่อว่าชอบของฟรีกันนะครับ แมวชื่อไบรท์ไปตั้งเองครับแมวชื่อไบรท์ <laughs> ก็สโลแกนในวันนี้นะครับผม มีไบรท์ต้องมีโอนะฮะ มีแมวก็ต้องมีโอนะครับมีเนสก็มีโอนะฮะมีไอซ์ก็มีโอนะครับ <laughs> ก็ทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะ
มีเนสต้องมีไบรท์
วันนี้อาจจะเสียงไม่ดีเท่าไหร่เนาะ คอนเสิร์ตมาเมื่อวานเสียงแหบ ก็จะพยายามเต็มที่แล้วกันนะครับ เพลงต่อไปนะฮะก็เลือกมานะครับ